นั่นไง เห็นไหม น้องอ้อน โอ้ย บิ๊กเบน เดี๋ยวนะ ใช่ไหม ลูกหายไป นี่ อย่างเงี้ย เดี๋ยวดูว่าพ่อเป็นอะไรนะฮะ บิ๊กเบนเป็นอะไร เสียงเคี้ยว <laughs> บิ๊กเบนเอาหัว โอ้ ว่าไง แม่ไม่กินนมแล้ว อ๋อ ครบ โอ้ โอ้ พูดล่ะ ห้าเนี่ย สองคนแล้ว สองเลย พูดล่ะ นั่นกันนี่ อ๋อ ลูกเขาหายไปคนละตัวมั้ง ท่าทางนี่ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย โอ้ย พ่อลูก หาง เดี๋ยวบอกเราสาวหล่อกูป่ะ สาวหล่อป่ะ สาวหล่อด้วยป่ะ สาวหล่อด้วย โอ้ ดูด้วยไง นี่ตัวสาวหล่ออยู่ไหน ถ้าสาวหล่อไม่อยู่เนี่ย แสดงว่าเขาไปเลี้ยงแน่นอน เขาจะโดด ที่จะโดดเด่นเนี่ย สาวหล่อคือเป็นไง มองดูตรงเขาจะ เพราะเป็นตัวที่เป็นเนี่ย ดิออร์เดอร์ ดิออร์เดอร์ป่ะ ใช่ไหมป่ะ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่เนาะ อยู่ไหนนะ เขาเลยเทพเนี่ย ไหนอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 สิ ตัวหนึ่ง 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 ตัวอยู่ไหนอะ เฮ้ย เพื่อนทำไมตัวหนึ่งอะ ชั้น 2 ว่ะ เดี๋ยวเปิดน้ำให้ เปิดน้ำให้ เล่นน้ำเนาะ <laughs> เห็นตัวอยู่เด้ เปิดน้ำให้ ตื่นมาไม่สบาย แล้วฉันจะคอยป้อนยา รู้ว่ารักมาก คุณก็ถึง เดี๋ยว ว่าไง เล่นน้ำเหรอ พูดอะไร มันขึ้น น้ำ หมดน้ำกัน เขาเล่นมุมนี้เนี่ย เขาจะเล่นมุมนี้ อย่าบอกพี่น้อง สวยอยู่เด้ ทำไมมันแห้งเร็วขนาดนี้เนี่ย เห็นเป็นอย่างเงี้ยก็ปลูกต้นไม้ขึ้นอยู่เด้ <laughs> ไปเดี๋ยวดู ไปเดี๋ยว ไปเดี๋ยว น้ำกำลังมา ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ เอาละ เอาละ เอาลงฝั่งนู้นเนาะ จะเล่นตรงนี้ ท่อหนึ่งสายยางนะ นั่นหลุดเหรอ ไม่ ไม่หลุด เอาแดดหลุด นอน นอน แล้วพรุ่งนี้ <laughs> ตอนเย็นก็พาไอ้เตอร์ออกมาเนาะ